สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะพูดถึงศึกใหญ่ ONE 169 ซึ่งเดิมทีจะจัดที่แอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุด ONE ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะโยกมาจัดที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา ตามเวลาประเทศไทยจะตรงกับวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน ในเวลา 8 โมงเช้านะฮะ ซึ่งคู่เอกนำรายการก็จะเป็นอนาโตลีมาเลคินเจ้าของแชมป์โลก MMA 3 รุ่นชาวรัสเซีย ที่จะเตรียมป้องกันแชมป์โลก MMA รุ่นเฮฟวีเวทตั้งแต่ 225 ปอนด์ถึง 265 ปอนด์นะฮะ ต้องมาเจอกับผู้ท้าชิงสุดอันตรายอย่างลุงลุง อูมานคาน นักมวยปล้ำดาวดังจากเซเนกัลนะฮะ รวมด้วยคู่รองของรายการอย่างดิไอรอนแมนรถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่จะเตรียมป้องกันบัลลังก์แชมป์ครั้งที่ 6 บนบ้านเกิดนะฮะพบกับคู่ปรับเก่าอย่างจาคอบสมิธนักชกจอมเก่งจากอังกฤษนะครับ ส่วนไฟต์รีแมตช์ชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิที่ได้มีการประกาศก่อนหน้านี้เป็นอันต้องยกเลิกไปเนื่องจากทั้งคู่อยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมแล้วครับต้องฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นผลพวงตั้งแต่ไฟต์ที่โจแพ้น็อกให้กับซูบอนนะฮะเพราะว่าโจเนี่ยแพ้น็อกโดนศอกของซูบอนตั้งแต่ยกแรกเลยนะฮะโอ้โหถึงต่อให้ไม่แพ้น็อกถึงต่อให้แพ้คะแนนแต่ผมก็เชื่อว่าเขาต้องหาเหตุผลให้คู่ระหว่างตะวันฉายกับโจยกออกอยู่ดีนะครับโอ้โหเพราะว่าโจเนี่ยแพ้แบบราบคาบเลยนะฮะทำให้ คู่ระหว่างโจกับตะวันฉายเนี่ยมันไม่น่าดูนะครับ โดยก่อนหน้านี้บอสชาตรีก็ได้ประกาศว่าคู่ระหว่างสู้บอลกับโจณัฐวุฒิใครชนะเนี่ยจะเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของตะวันฉายแน่นอนครับซึ่งมันก็คือสู้บอลนะครับจะเป็นผู้ท้าชิงคนต่อไปเพราะว่าสู้บอลเนี่ยก็อยากที่จะ ท้าบัลลังก์แชมป์ก็อยากที่จะกระชากแชมป์ของตะวันฉายมาครอบครองเหมือนกันนะครับ และมีข่าวแว่วมานะครับ ONE ลุมพินีจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จัดศึกใหญ่ในปลายเดือนธันวาคมนี้คู่เอกเนี่ยก็น่าจะเป็นคู่ระหว่างตะวันฉายจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับซูบอลหรือเปล่านะครับ จะเป็นไฟต์รีแมตช์ชิงแชมป์โลกอีกด้วยนะครับก็ต้องรอบอสชาตรีประกาศอย่างเป็นทางการว่าคู่นี้เนี่ยจะเจอกันใน ONE ลุมพินีนัดใหญ่ปลายปีนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น ONE 170 ในปีหน้าเลยนะครับในเดือนมกราคมที่จะจัดขึ้นใน Impact Arena เมืองทองธานีที่บ้านเรานะครับ ขอย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่ข่าวลือเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ยังไม่ 100% นะครับต้องรอประกาศจาก ONE อย่างเป็นทางการอีกทีนะครับว่าคู่ระหว่างตะวันฉายกับซูบอลจะเจอกันที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับโอ้โหแต่ที่แน่ๆบอสชาตรีก็ได้ประกาศแล้วว่าคู่นี้เนี่ยได้เจอกันอีกครั้งแน่นอนนะครับ ชั่วโมงนี้แฟนมวยมองอย่างไรมองว่าตะวันฉายกับซูบอนถูกคู่หรือเปล่าครับ ส่วนตัวผมก็มองว่าถูกคู่ถูกเวลานะครับ เพราะว่าซูบอนเนี่ยก็ติดอยู่ใน ranking อันดับ1เป็นผู้ท้าชิงอันดับ1อยู่แล้วนะครับ แถมไฟต์ล่าสุดเนี่ยก็ชนะสวยด้วยนะครับ เอาชนะน็อกโจณัฐวุฒิมาโอ้โหทำให้เขาไปกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับ1เลยนะฮะโอ้โหแฟนมวยคิดอย่างไร คิดว่าคู่นี้เนี่ยเหมาะสมกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารวงการมวยไทยรวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมอะไรไปที่ @py24 @py24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม